ชื่อนายกำธรมาสิงจันทร์ครับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ ตำแหน่งงานตอนนี้เป็นครูอยู่ที่เทคโนโลยีชัยบาดาลครับอ๋อวันนี้พร้อมมากเลยครับตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับตื่นเต้นเลยครับสี่ปีนี้มหาลัยมหาลัยให้อะไรบ้างก็ การใช้ชีวิต นะครับทุกอย่าง เกี่ยวกับการเรียนนะครับการช่วยเหลือเพื่อนซึ่งกันและกัน นะครับความสามัคคี มากมายครับผม ตลอดการเรียนนะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านใจดีนะครับ คือไม่ได้ดุไม่ได้ว่าอะไรเลย วิชาที่เรียนก็คือมันตรงสายมันตรงสายงาน มันตรงสายงานหมดทุกอย่างเลยครับ ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในอ่าหนึ่งในราชภัฏ นะครับแต่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีก็ภูมิใจครับจบที่นี่ใครบอกว่าจบง่ายไม่ง่ายเลยครับ
อ๋อบัณฑิตมาใหม่ที่ที่มารับปริญญาที่นี่ก็จบจากมหาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีครับ สาขาอุตสาหกรรมเทคโนโลยี บรรยากาศที่นี่รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นจากนะครับเห็นมากันมากหน้าหลายตารู้สึกบรรยากาศดีมากนะครับที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าผมก็จะมาที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยก็เลยรู้สึกว่าอบอุ่นมากนะครับทุกคนทุกคนก็มีความเป็นกันเองดีนะฮะสถาบันก็ให้ความดูแลเรื่องอาคารสถานที่ต่างๆได้ได้ดีมากนะครับ อ๋อในส่วนของบัณฑิตที่ลูกชายนี่จบมานี่ก็คือลูกชายคนแรกนะฮะก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในตัวเขาดีมากเพราะว่าเราบอกกล่าวอะไรต่างๆเขาก็อยู่ในความ control ที่ที่จะไม่อยู่ในนอกกรอบนะฮะที่ว่าเราเราดูแลกันได้แล้วก็ครอบครัวเราจะมีความอบอุ่นมากกว่า สิ่งปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดตรงนี้เราโอเคอยู่นะฮะ เราเราก็ภูมิใจตรงจุดนี้อยู่นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นลูกชายคนแรกที่เพิ่งจะจบสถาบันของราชภัฏเกี่ยวกับ ระดับปริญญาตรีนะครับ
ครับผมสำหรับงานบรรยากาศวันนี้นะครับก็บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนแล้วก็ มีความสนุกคึกคักนะครับบัณฑิตก็เยอะมากเลยนะครับผม เห็นบรรยากาศเออ เขาเรียกว่ายังไงอะครับแบบว่า ความดีใจของบัณฑิตนะครับรู้สึกว่าเป็นที่น่าอบอุ่นดีครับผม